I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับเยียสองวิเคราะห์บอลนะครับ วิเคราะห์บอลเด็ดบอลน่าสนใจครับ วันนี้เรามาอยู่กันในลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลครับในคืนวันอาทิตย์ที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เวลาแข่งคืนนี้ครับห้าทุ่มสามสิบนาทีครับราคาบอลเสมอนะครับราคาเปิดมาที่เสมอนะครับมาดูตารางคะแนนครับ ตารางคะแนนตอนนี้ครับเจ้าบ้านเชลซีนะครับเจ้าบ้านเชลซีแข่งไป ยี่สิบ นัดครับ ชนะไป สิบสอง นัดนะครับเสมอ หก นัดแพ้ สอง นัดครับมีคะแนนตอนนี้ทั้งหมด สี่สิบสอง คะแนนนะครับอยู่ในอันดับที่สองของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครับ ส่วนทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลตอนนี้ครับอยู่แข่งไป สิบเก้า นัดครับชนะ สิบสอง นัดเสมอไป ห้า นัดครับแพ้ สอง นัดครับมีคะแนนตอนนี้ทั้งหมด สี่สิบเอ็ด คะแนนครับต่างกัน หนึ่ง คะแนนนะครับลิเวอร์พูลอยู่ในอันดับที่สามครับของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับ ต่อไปครับมาดูครับสิบนัดล่าสุดนะครับเจอกันทุกรายการเลยนะครับเชลซีชนะได้แค่สามนัดครับเสมอสามนัดลิเวอร์พูลชนะไปสี่นัดนะครับ มาดูสถิติสิบนัดหลังสุดของเจ้าบ้านนะครับเชลซีนะครับสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านครับชนะไปสี่นัดแพ้หนึ่งนัดครับเสมอห้านัดนะครับ นะฮะ ต่อไปครับมาดูสถิติสิบนัดของทีมเยือนลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับสิบนัดล่าสุดของทีมเยือนลิเวอร์พูลครับชนะไปได้ถึงเจ็ดนัดนะครับแพ้หนึ่งนัดเสมอสองนัดนะครับนะ เรามาวิเคราะห์เกมนี้กันนะครับนะเชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับ เจ้าบ้านเชลซีครับอยู่ภายใต้การคุมทีมของโทมัสทูเคิลนะครับความพร้อมของทีมยังมีปัญหาอยู่นะครับ แต่มีแบล็กจอมบุกเพิ่มเข้ามาอย่างริชเจมส์นะครับผลงานในทีมนะครับก็ยังฝืดถือว่าฝืดอยู่ในช่วงหลังนะครับเพราะชนะได้แค่ทีมที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรนะฮะ ทำให้เจ็ดเกมหลังสุดนะครับยังไม่แพ้ใครนะครับยังไงก็ตามครับ ผลงานในเกมในบ้านของเชลซีนะครับเสมอมาสองเกมติดครับ ส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับทางฝั่งลิเวอร์พูล ภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปนะครับ ความพร้อมของทีมไม่ได้ มีแบ็กซ้ายอย่างแอนดูครับโรเบิร์ตสันนะครับแอนดูโรเบิร์ตสันนะครับเพราะติดโทษแบนนะครับส่วนเดียโก้อันกันตารานะครับนะก็ยังบาดเจ็บนะครับแต่ส่วนอื่นๆยังคงพร้อมรบนะครับผลงานของทีมหงส์ล่าสุดนะครับ เพิ่งแพ้ให้กับเลสเตอร์ในในเกมนอกบ้านนะครับเลสเตอร์ในเกมนอกบ้านนะครับทำให้แพ้มาแค่ครั้งแรกนะครับในรอบสิบเอ็ดเกมนะครับ ดูแล้วเกมนี้นะครับผมว่านะฮะลีเวอร์นะครับผมว่าไม่น่าจะรอดนะฮะ เพราะว่าเชลซีนะครับต้องการแต้มเป็นอย่างมากนะครับนะ เกมนี้ครับผมขอฟันธงไปที่เชลซีครับเกมนี้ครับเจ้าบ้านเชลซีน่าจะเก็บสามแต้มได้นะครับนะเกมนี้ครับผมขอฟันธงไปที่เชลซีครับ สกอร์นะครับที่ผมคาดไว้นะครับ หนึ่งศูนย์ หรือ ศูนย์ศูนย์ ครับเป็นไปได้ที่จะเสมอนะครับเกมนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.